แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายหลายคนชอบทาน ไม่ว่าจะทานกับข้าวสวยหรือทานกับขนมจีน ลูกชิ้นปลากรายแท้ 100% ซื้อแบบสำเร็จนี่แพงเอาเรื่องเลยนะครับ ว่าแล้วก็ทำกินเองดีกว่า ได้เนื้อปลากรายแท้ สดใหม่ นุ่มเด้งแบบมั่นใจ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย มีเนื้อปลากราย พริกแกงเขียวหวาน แล้วก็พริกแกงเผ็ดหน่อยหนึ่งกะทิวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องครับ น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว ซุปก้อนรสหมู ใบโหระพา มะเขือเปราะ กระชายบุบ พริกสด พริกสดนี้เราจะนำไปซอยนะครับ ใบมะกรูดฉีก กระชายซอย มะเขือพวง เรามาเริ่มกันที่ทำลูกชิ้นปลากรายกันก่อนเลยครับ เราได้เนื้อปลากรายมาจากตลาดก็ให้เรานำมาตำก่อน ใช้ครกตำให้เหนียวหนึบเลยครับ ใช้เวลาตำนิดนึง ตำจนยกสากแทบไม่ขึ้น ตอนตำเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปสัก 4-5 ก้อนเล็กๆ ก่อนจะตำเนื้อปลากราย ก็ให้เราตำกระเทียมพริกไทยขาว เกลือป่นให้ละเอียดก่อน ส่วนผสมผมจะเขียนไว้ในคลิปนะครับ วันนี้ไม่ได้ตำให้ดู
ตอนตำเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปสัก 4-5 ก้อนเล็กๆ
พอเราตำเสร็จแล้วก็ให้เรานำมาใส่ถุงครับ มัดหนังยางให้แน่น เสร็จแล้วก็ตัดตรงมุมถุงสำหรับใช้บีบลูกชิ้น อยากได้ลูกชิ้นลูกใหญ่ก็ตัดให้กว้างหน่อย อยากได้ลูกเล็กก็ตัดเล็กๆนะครับ ได้เนื้อปลากรายใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด ใส่กระชายบุบกับใบมะกรูดลงไป ใส่เกลือป่นลงไปสักครึ่งช้อน พอเราได้กลิ่นหอมของใบมะกรูดกับกระชาย เราก็จะเริ่มบีบลูกชิ้นกันเลยครับ ใช้ช้อนนะครับ บีบลงมาแล้วก็ใช้ช้อนปาดแบบนี้ ลงไปทีละลูกละลูกครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าอยากได้ลูกใหญ่ก็เราก็ตัดช่องให้ใหญ่หน่อย อยากได้ลูกเล็กก็ตัดช่องเล็ก บีบลงไปเรื่อยๆจนหมดครับ ง่ายมากครับวิธีนี้ไม่ต้องมาปั้นให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมบีบเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีครับ นี่นะครับ พอเราบีบเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดือดสักพักครับ ให้ลูกชิ้นมันลอยขึ้นมาหมดครบทุกลูกนะครับ พอลูกชิ้นเราลอยขึ้นมาครบทุกลูกแล้ว แสดงว่ามันสุกดีแล้วนะครับ ก็ให้เราตักหรือว่าเทน้ำออกครับ แล้วก็ไปแช่น้ำเย็นไปน็อกน้ำเย็นครับ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยได้ยิ่งดีครับ ให้น้ำเย็นจัดๆลูกชิ้นก็จะได้นุ่มเด้งครับ เตรียมลูกชิ้นเสร็จแล้วเรามาเตรียมมะเขือกันต่อครับ มะเขือนี่เราจะหั่นแช่น้ำเกลือนะครับ ที่เขาบอกว่าแช่น้ำเกลือแล้วมะเขือไม่ดำนะครับ ไม่ใช่ผิวนะครับ ผิวด้านนอกนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ผิวด้านนอกจะดำหรือไม่ดำเนี่ยเป็นขั้นตอนที่เราใส่ลงในกระทะ ถ้าน้ำแกงเราไม่ร้อนเนี่ย ผิวด้านนอกก็จะดำครับ มันจะตายนึ่ง แต่ที่เขาบอกว่าแช่น้ำเกลือแล้วไม่ดำนี่คือด้านในครับ คือมันไม่ออกแดงๆครับ ยางมะเขือมันจะไม่ทำให้ดำให้แดงให้ออกสีแดงๆสีคล้ำๆครับ ประมาณนั้นครับ เราก็เตรียมน้ำพอประมาณที่จะแช่มะเขือนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักประมาณสัก1ช้อนครับ ก็คนให้ละลาย เสร็จแล้วก็หั่นมะเขือผ่ามะเขือครับ หั่นเป็น4ส่วนก็ได้ครับจะเป็นลายแบบนี้หรือเป็นลายขวางก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็หั่นบนเขียงก็ได้นะครับแต่ว่าหั่นเสร็จแล้วให้รีบลงแช่ในน้ำเลยครับนี่นะครับหั่นลายขวางแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ตามเราถนัดตามชอบครับ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบครับ พอเราหั่นแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วแบบนี้นะครับก็ให้เราล้างครับ ล้างมะเขือเนี่ยขยำล้าง ถู ยางที่ว่าติดอยู่ด้านในนะครับยางมะเขือเนี่ยตัวนี้จะทำให้แดงครับจะทำให้ผิวมะเขือด้านในแดงไม่ขาวเวลาเราไปแกงแล้วมันจะออกแดงๆมันไม่ขาวจั๊วนะครับ อันนี้แนะนำเพิ่มไว้สำหรับคนที่ต้องการมะเขือขาวๆนะครับหรือว่าคนที่ทำขาย มะเขือก็จะขาวจั๊ววิธีนี้รับรองเลยครับ ครับ นี่ครับสังเกตว่าน้ำจะออกแดงๆนะครับคือยางมะเขือ ล้างเสร็จแล้วก็ให้เราเปลี่ยนน้ำครับเปลี่ยนน้ำเกลือแล้วก็มาแช่น้ำเกลือใหม่นะครับ เอาน้ำนี้ทิ้งไปครับนะครับเทน้ำเก่าไปแล้วก็ ผสมน้ำเกลือใหม่แล้วก็แช่ไว้ครับเวลาเราจะแกงก็ยกขึ้นไปแกงเลยครับ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาแกงกันเลยครับใส่กะทิลงในกระทะเล็กน้อยครับ พอที่จะผัดพริกแกงนะครับ ใส่กะทิลงไปแล้วปล่อยให้กะทิมันเดือดสักพักครับให้มันพอแตกมันเล็กน้อยไม่ต้องแตกมันเยอะครับแตกมันเยอะก็ไม่อร่อยครับไม่ใช่ว่าถ้าเราทำพะแนงอะไรแบบนั้นครับแกงเขียวหวานไม่ต้องแตกมันเยอะครับ เดือดสักพักก็ใส่พริกแกงได้เลย พริกแกงเนี่ยนอกจากพริกแกงเขียวหวานแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดไปนิดนึงครับ สีพริก น้ำแกงเราก็จะสวย ผัดพริกแกงจนหอมครับ ให้เราเคี่ยวพริกแกงไปสักพักนะครับให้พริกแกงมันหอมดีแล้วก็พริกแกงมันจะแตกมันเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะ ก็คอยหยอดกะทิลงไปเรื่อยๆครับหยอดไปทีละหน่อย สีน้ำแกงเราก็จะสวยงามครับ พอเคี่ยวพริกแกงจนหอมดีแล้วนะครับก็เตรียมใส่กะทิที่เหลือครับ ใส่หัวกะทิลงไปหมดแล้วก็เติมน้ำเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นหัวกะทิหางกะทิขั้นตอนนี้ก็ให้เติมหางกะทิลงไปครับ น้ำนี่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทานกับอะไรนะครับถ้าทานกับขนมจีนก็ให้น้ำเยอะหน่อย แต่ถ้าว่าทานกับข้าวสวยก็น้ำไม่ต้องเยอะมากครับ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ให้เราใส่ซุปก้อนรสหมูลงไปสัก1ก้อนครับ ทีนี้ก็รอให้น้ำแกงเดือด นะครับพอน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบก็เตรียมใส่ลูกชิ้นได้เลยครับลูกชิ้นทำเองครับแท้ 100% เด้งๆครับ พอน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบเราก็จะมาปรุงกันครับ ก่อนจะปรุงให้เพื่อนๆชิมดูก่อนนะครับเพราะว่าพริกแกงเขียวหวานเนี่ยบางเจ้าก็เค็มเค็มครับ เจ้านี้ไม่เค็มนะครับผมก็จะเพิ่มเกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าว ใครจะเพิ่มผงชูรสผงนัวผงปรุงรสก็จัดได้เลยครับ พอชิมรสได้ตามต้องการแล้วทีนี้เราจะใส่มะเขือใส่ผักกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะใส่มะเขือให้เราเร่งไฟแรงสุดเลยครับแรงเดือดพล่านแบบนี้เลยครับ ไม่งั้นมะเขือเราจะดำนะครับถ้าน้ำไม่เดือด เนี่ยครับขึ้นจากน้ำมาเลยครับขาวจั๊วะ ใส่มะเขือลงไปแล้วเราก็คนครับ คนแบบนี้ครับ ให้ความร้อนมันโดนมะเขือทั่วถึงนะครับ ก็คือให้มะเขือมันจมน้ำนะครับ ขั้นตอนนี้จะทำให้ผิวของมะเขือไม่ดำ ไฟแรงนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเรื่องไฟ น้ำต้องเดือด ไฟต้องแรง มะเขือจะได้ไม่ดำ นะครับ ในส่วนขาวก็ขาวนะครับ ด้านในเราแช่น้ำเกลือเนี่ย เนื้อด้านในก็จะขาว แต่ถ้าเราใส่ตอนไฟแรงๆเนี่ย ผิวด้านนอกก็จะไม่ดำ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบครับ ตามด้วยมะเขือพวงนะครับ กระชายซอยครับสำหรับกระชายนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ กระชายซอยนะครับ จะบุบใส่ก็ได้ หรือจะตำละเอียดก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบกระชายซอยเป็นเส้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมชอบนะครับ ทานให้ติดกระชายไปด้วย ผมว่ามันอร่อยครับ นี่ครับ ใส่กระชายนี่จะหอมมากนะครับ เลือกกระชายอ่อนๆนะครับ เรามาซอยเป็นเส้นเนี่ย ทานติดกระชายไปด้วยเนี่ยอร่อยมาก เสร็จแล้วตามด้วยพริกสดซอยครับ สีสัน พริกสดซอยแล้วก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนี้ไม่ต้องรีบใส่นะครับ ใส่ช่วงท้ายๆเนี่ย มันจะหอม จะได้กลิ่นใบมะกรูดหอม ไฟแรงต่อเนื่องครับ ปิดท้ายที่โหระพาครับ ครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย น่าทานมากครับ หอมมากครับ ให้ดูมะเขือครับ ขาวจั๊วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟนะครับ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน หอมยั่วยวนชวนกินมากครับ วันนี้จะทานกับข้าวสวยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ลูกชิ้นเด้งมากครับ รสชาติก็จัดจ้านกลมกล่อมครับ สูตรนี้เด็ดเลยครับ ทำขายทำกินได้หมดครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ